ช่องคุณนายเปลี่ยนไปสวัสดีค่ะ ต้มปลาจ้า พุ่นน่ะอุ้ย แดงเยี่ยงคืงเป็นตาแซ่บบ่ กำลังพด ต้มปลาขาวจ้ะพี่น้อง แซ่บบ่นี่ สงสัยจะอร่อยมาก แดงเคียงคืนจะแซ่บบ่ คักเนี่ย น่าอร่อยจังเลย ต้มปลาใบมะกอก ต้มปลาใบมะกอกจ้า ใส่ข่าใส่ตะไคร้ ใส่ทุกอย่างที่มันอร่อย ใส่ใบมะกอกลงไป แซ่บบ่พี่น้อง ต้มปลา
โอ้ย กินก่อนเนาะ โอ้ย ข่อยแม่จ้าจะไป เดี๋ยวข่อยเลยเอามากวนหน่อยนึง นี่มานั่งกินแล้วผมก็ช่วย เจ้าลงไปตึกเฮียถามยาย
ตามธรรมศาสตร์คักๆ <laughs> ไฟยังกะหวนหวนหวน
ใจมากก็คน
เหงือดไหล นี่ละจ้า
แดดมันแดดเขาอยู่เสียงสูงลมมาบ่
ทำอาหาร ต้ม ปลาขาว
มันบ่ฮ้อนมันเสียมันมีแดดเลยมันเป็น
มันถือใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า มาเด้อพี่น้องกินข้าวบ้านนี่ กำลังกินข้าวเที่ยง <laughs>
แก่งแบบนี้มันคือลำคมอยู่นั่นมัน
ซื้อลาบขมต้มแซ่บติ มื้อแลงอัน ข้องถมเด้อลั่น บ่ไปเลย ต้มปลาพี่น้องเอ้ย แต่แซ่บบ่พุ่นน่ะ แต่แซ่บคัก
ไปเบิดเลยบ่สามคนนั่น
ไปเบิด
ผู้นอนอยู่ตารางก็มีพี่น้อง คุณ <laughs> กำลังแอลกอฮอล์เขาล่างอยู่ <laughs> รับตาชุยๆอยู่เพิ่น
งานเขา เนาะยาย
งานเขาคักแล้ว เลยติ่งเคียงบ่ได้ติ
เป็น ขวดน้อยนึงก็ติดลมนึงว่านบ่ใช่ขวดน้อยว่าน
ฮะ
บ่ใช่ขวดน้อย
ว่านะ
<coughs>
โอ้ย เครื่องอัน เขาจะขาดกันเนาะว่อง
ไม่ใช่อ่ะ
เครื่อง ร้านนี้บ้าน ไป
มักแตงสุกก็มีพี่น้อง กินของกินหวานของหวานแก้ข้าว คุณ
น้ำไม่บ้านมึงได้บักพ่วงบ่
ม่วงก็มี
เนี่ย
คือไปเฮ็ดหยังเป็ด
โอ้ยสิไปเล่นหั่นแหละบ่โอ้
มาแซ่บๆน้ำกัน
ทั้งร้านผู้ใหญ่บ้านนั่นโอ้ยอยู่หั่น ครบทีมเลย
ต้มปลาก็แซ่บ แซ่บๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อจ้าพี่น้อง ช่องคุณนายเปลี่ยนไปเด้อจ้าพี่น้อง จำชื่อให้แม่นๆเด้อจ้า
นั่นจำได้มา
<laughs> ช่องคุณนายเปลี่ยนไปจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อจ้า มากินข้าว คุณนายเปลี่ยนไปจ้า
แต่ว่าเราอยู่นี่มึงก็ตัวไปกินเบิด
โอ้ย
เทิงบักจอย
ไปมาขวดน้อยนึง
ใจว่าว่าดีสิ ฮะ โอ้ยว่าจะเมามาก
มื้อนี้ก็ล่ม ล่ม โอ้ย ล่มแรงแกงหางพี่น้องเอ้ย ล่มฮ้อน ล่มบ่เย็น พุ่นละใบไม้ปลิวไสวอยู่พุ่น ฝนบ่ตกจักเทีย เงือดหลาย นั่นล่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง ช่องคุณนายเปลี่ยนไปจ้า สวัสดีค่ะ